สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้สิมาผัดกบครับ ผัดกบใส่พริกแกงนี่ครับ อุปกรณ์ผมก็เตรียมไว้หมดแล้ว กบสองตัวมื้อนี้ครับ กบไข่ตัวหนึ่งกับกบตัวผู้ตัวหนึ่งครับ ใส่ใบกระเพรา พริกแกงเผ็ด นี่ครับ กินกับไข่ดาวร้อนๆ ไข่ดาวทอดไปแล้วครับ บรรยากาศอยู่หลังห้องบรรยากาศดีครับผมพี่น้อง บรรยากาศดีครับ ผัดกบกินกับทอดไข่ดาวหอมๆครับพี่น้องกรอบๆโอ้สุดยอดครับ นี่ครับผม กบเราก็สับมาเรียบร้อยพี่น้อง อุปกรณ์ ใบกระเพรา พริกแกงเผ็ด พร้อมไข่ดาว กับบรรยากาศนี่ครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีครับ อุปกรณ์เขาก็เตรียมไปหมดแล้วครับ กบเขาก็สิด้วนก่อน สวัสดีครับ มื้อนี้เขาสิมาผัดกบ อุปกรณ์มาแล้ว นี่ครับผม อย่างแรกเราต้องเอากระเทียมลงไป ผัดล้วนล้วนกบให้มันบ่คาวกันพี่น้อง ตัวกระเทียมหอมใส่กบลงไปครับ เอาไปขึ้นขึ้นสีไฟบ่บีบบ่
เออขึ้นแล้ว
ล้วนสุกแล้วครับพี่น้องล้วนสุกแล้วสิตักผักไว้ครับบัดนี้หมักใส่กระเทียมหอมเด้ครับพี่น้องเอ้ยบ่คาวพร้อมตักผักไว้ อ้าวพักไปพี่น้องมานี่นี่แหละครับ โอ้ยหอม หอมกระเทียม ต่อไปเราจะผัดใส่น้ำมัน มันลงไปพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องไล่ไปไหนดอก พริกแกงลงไป มันจะผัดพริกแกงหอมเลยพี่น้องเอ้ย มันผัดพริกแกงหอม อันนี้พริกแกงที่ว่าตำเองครับ ใส่ผสมลงไป ผสมกับพริกแกง พริกกระเทียมตะไคร้ นี่ใส่น้ำร้อนน้ำโคกนี่ เอาแล้วบัดนี้ ผัดบ่ต้องน้ำมันไหลนะครับ เราผัดน้ำมันไม่เยอะ เออนี่นะ อันนี้ใส่น้ำล้างโคกด้วยแบบนี้ ล้างโคกนิดหน่อย เตรียมไว้ ใส่ เอาน้ำไหลไว้ครับ เป็นน้ำคุกกิ๊กเนาะ หอมแล้วก็ใส่นี่ครับ กบที่เรารวนเมื่อกี้ ผัดครับผม โอ้เต็มหม้อเลยวะ ผมผัดกบกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆกันครับ ผัดสักประมาณจัก สิบนาทีห้านาที เอาสิใส่น้ำจักหน่อยสูตรผมเด้อนี่ เติมน้ำล้างโคกลงไปครับพี่น้อง ว้าว จั่ว โอ้กบหลายเลย ใส่น้ำนิดหน่อยเติมน้ำนิดนึงครับน้ำหน่อย อ๋อ แซ่บกันครับผมผัดกบ ผัดใจเย็น พี่ผมก่อนนี่ <coughs> ใส่ผักพี่น้องบัดนี้ จวดใบมะกรูดลงไป พริก เขือ กระชายทีหลัง แข้งพี่น้อง อ่า นี่สุกยาก ไปน้ำ ใส่ลงไป พริกไทยอ่อนครับ อ่อนใส่ลงไป ใช่ โอ้ยจะได้หลายแท้พี่น้องเอ้ย ช่วยกันเด้อบัดนี้ เอาปรุง ผ้า เบิ่งหน้านะหน่อยเออ ชูรสครับพี่น้องชูรสขาดบ่ได้ น้ำตาล รสดี ใส่ลงไปนี่คือแซ่บครับ ซอสหอย จั่ว อู้หลายโพด พริกไทย ไทยป่นครับ ฝาเขียวพี่น้อง เอา บ่เค็มมันหูไปบัดนี้ ร้อย มาครับผม มาครับผมแซ่บกัน ผัดเผ็ดกบหน้า กะเพราครับผม ปิดท้าย กะเพราเพื่อความหอม เร่งไฟครับเร่งไฟ อู้เขาหอนๆนะพี่น้องเอ้ย เพื่อความร้อนแรง โอ้ใส่ผักเข้าไปเต็มหม้อเลยพี่น้องมาเลย พอยุบเอาเลย ว้าว ไฟแห้งๆครับ กินกับข้าวค่อยออก เรียบร้อย ปิดไฟ มาครับผมข้าวฮ้อนๆกินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆเนี่ยใหม่ๆ ส่ำนี้ก็พอพี่น้อง กินเพื่อพี่น้องจักซองหั่นนะ แน่ข้าวร้อนๆข้าวร้อนๆผัดกบ กับข้าวร้อนๆมาครับพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย กาจักหน่อย มา ว้าว ฮ้อนๆครับพี่น้องว้าว กะเพราจักหน่อยให้หอม มาเด้อมาเด้อเตรียมหม้อกินบ่เหมือนดอกครับเบิ่งดูนี่เตรียมหม้ออะยะ ไข่ดาวไข่ดาวครับ ไข่ดาว <coughs> ไข่ดาวเยิ้มๆมาพี่น้องมา บาดนี้ แอบแอมน้ำกันบาดนี้ อื้อหือ ยังได้ยังได้ กินคู่ไข่ดาวครับ อื้อหือ อืมสุดยอด เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อยู่หลังห้อง อืมอืม ไข่ดาวไข่เป็ดด้วยนะ อืม อืม ฮ้อน ฮ้อนไปกับเพราะฮ้อน <coughs> พริกไทยอ่อน สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย อืม อืม สุดยอด กินเบิ่งบรรยากาศหน่อยท้องนี้นะ บรรยากาศบรรยากาศก็ดีใช่ปะ อืม อืม ไข่ดาวมันเยิ้ม ไข่ดาวเยิ้มๆครับ หมับ อืม ยอด เยี่ยม เจอไหมจิ้มหนาพี่น้อง แซ่บๆครับ